ถุงเงิน โอ้โห ไปกี่วะโอ้โหคูณสิบเนี่ยมาทุกราย โอ้โห big win mega win ไป ว้าว โอ้โห ไหลยาว โอ้โห super mega win ไหลยาว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เจอกันอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห กับวันนี้มันดีคุณอยู่กับกุ๋งก้งพารวยครับ วันนี้เราจะมาย้ำแค้นล้างแค้นกับ วัวแด๊บวัวทองทุกคน จากเมื่อคืนผมเล่นได้ อีกเกม อะไรวะ Y Bandito เออ ได้มา สองพันหกร้อย กับเศษอีกนิดเดียวนะผมเลยเอาเข้ามาที่ สองพันหกร้อย บาทถ้วนนะ โอเคมา เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า จะไม่รอช้าทุกคน สำหรับใครที่อยากรู้ว่า อยากรู้หรือว่าอยากดูคลิปที่ เล่นเสียตอนนั้นนะ ก็คือเล่นเสียตอนนั้นแล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยเออมันก็เสียเรื่อยๆ ก็คลิปเล่นเสียนั้นก็บินเรียบร้อยแล้วทุกคน โอเคก็อดดูไป ไม่ต้องดูกันไปเลย โอเค โอ้โห เริ่มมาดี พูดไปพูดมาแม่ง ทองมาเฉยวะแต่ว่าวันนี้ดวงมาแบบทอง เพิ่มเบ็ดเลย ถ้าเริ่มดีแบบนี้ต้องเพิ่มเบ็ดไปเรื่อยนะ <coughs> คอแห้งนะครับ ทองออกบ่อยมาก โอ้สำหรับตอนนั้นที่เล่นเสียโอ้หัวร้อนมากเลย ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวคือมันบ่อยมากไง ก็เอาลงบ้างไม่เอาลงบ้างนะทุกคน โอ้โห ไม่ไหวจริงตอนนั้นคือเล่นยังไงก็ไม่ขึ้นนะโอ้ อาการหนักผมบอกสองป้าป่าไปดอกนี่ สำหรับใครที่กังวลว่าจะเล่นเสียหรือว่าเล่นอะไรผมแนะนำว่าอย่าเล่นดีกว่านะครับอย่าทำตามอย่าเล่นนะ โอ้โหวายเข้า ทองนะเมื่อกี้ ทองอือหือบิ๊กวินไปดิ โอ้โห วันนี้ดวงมาทองแน่นอน ต่อเนื่องต่อเนื่องมา โอ้ยพลาดช่องกลางไป เอ้ยอืม โอ้โห ขาดจะเป็นแถวแถวเดียวอะ ถ้ามานี่บิ๊กวินมาแน่ สองมาป่าเลยสวย โอเคครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับอนาคตของช่องเรานี่จะมี เพจ Facebook นะทุกคน เดี๋ยว ผมเนี่ยแก้ปัญหานิดนึงเดี๋ยว มีมาแน่นอนรอติดตามได้ อาจมีอะไรให้ไปร่วมสนุกกันนะ โอ้โหไม่มาวะ เรื่องใหม่ดี ก็รอติดตามดูได้ ไว้เสร็จยังไงตอนไหนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ โอเคมาอยู่ในเกมเรา เฮ้ย มาไหม รู้สึกว่ากลับมาให้มันหลอกอีกแล้ว โอ้โห เอ้ย เหนื่อยจริงกับบัว ล้างแค้นได้เนี่ย มีอะไรเสียมันหรือเปล่าเนี่ยนั่นไง โอ้โห หลอกซ้ำหลอกซาก <laughs> แต่ผมไม่เห็นเห็นในคอมเมนต์นะ คลิปที่ว่าบินนะเขาก็บอกว่ามันมันมาอยู่แล้ววัวช่วงนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมาจริงหรือเปล่าไงเลยมาลองดูโอ้ย เอาแล้ว โอ้โหวันนี้มาเด้อ ท้องโอ้โหบ่อยใช่ไหมเท่าไหร่ พันสองโอ้โหบิ๊กวิน โอ้ เฮ้ย ก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่มันไหนได้คือมันมันจะมาแต่กับท้องเนี่ยบ่อยมาก เพิ่มได้ไหม แปดสิบนี่วะ เออ ต่อต่อ ได้ต้องเพิ่ม ตามสูตรของกระผม <laughs> เรื่องมาให้ทีเหอะรู้สึกว่ามันเลื่อมยากมาก ตั้งแต่เสียไปรอบก่อนนะไอ้สวยดอกเนี่ย สองปะป่ายาวๆไป มาใครบอกว่ามาทำไมมันเงียบแบบนี้ ส้มไหม จะมาไหมเนี่ย ก็ดีเหมือนกันเล่นมา เอาทุน เยอะนิดนึง ก็เล่นได้เมื่อคืนนะ เอามาทำทุนต่อ ดูมันจะหายไปไหมรอบนี้ ถ้ารอบนี้แก้มือล้างแค้นไม่สำเร็จผมจะพัก เกมนี้ไปยาวๆเลยนะ โอ้โหหลอกอีกแล้ว โอ้ย เสียดายแบบนี้มันมันเลื่อมทองมาแล้วคือแบบไม่เข้านี่ไงมาไหม นั่นไง โอ้ กงชัวร์รอบนี้ มันจะเสียแน่นอน โอ้ยทองเอ้ยเลื่อมมา นั่นไง ตามสูตรเขาทุกคน โอ้ยกลัวเหนื่อยใจมึงจริง ไม่ไม่ต่อยาวๆด้วย เฮ้ยสวยวายมาโอ้โห big win โอ้โหนี่ไงดวงแม่งมากับทองว่ะ โอ้ยสองพันเลยเหรอโอ้ย สามพันสอง ไม่เก้า win อ๋อแม่งลืมไปว่าตัวเองปรับ bet เออ โอ้ยสวยจัด ไปห้าพันละ ต่อต่อเนื่อง ต้องมาแล้วเฮ้ยสองมาป่าสวยจัด มีไหม โอ้ย ขอให้มันเลื่อมมาทีนะเลื่อมทองอะ เข้ายากมากอะ ไม่แนะนำเลยอะสำหรับใครที่จะเอาตังค์ตัวเองมาเล่นเนี่ย โอ้ ไม่ไหวอะแบบนี้ เรื่องแบบนี้ก็เออมันมันมีได้มีเสียทุกคน ก็ผมก็เตือนไว้แล้วกันเออ เอ้ย สองพระป่า อือหือบุญไม่มา เอ้ยเอาไหมเอ้ยสวยโอ้โห มาสักที เบ็ดแปดสิบเนี่ย หนักๆขอทองหรือไม่ สองมาป่าเออนี่ กล่องเงินนี่ก็ได้ไหม โอ้ย ใจเย็น มันยัง อ้าว มาไหมนี่มาไหมนี่ มาไหม โอ้โหแดงแดงคิดว่าใช่ ที่ไหนได้ มาเหอะ โอ้โห ชิบหาย โอ้ยมาลายเดียว สี่ร้อยบาท โอ้โหมันก็ ลุ้นซะนานเลย อะไรเนี่ย เอ้ยเอาไหมเอ้ยสวยอือหือ รู้สึกว่าหยอดให้มันไปหลายรอบ มันจะต้องตอบแทนเราละ เอ้ยนี่ละทองวันนี้มาทองมาไหมไว้อืม นิดเดียวอ่ะ วันนี้ไม่เอาได้น้อยมา เออผ่านมา ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อืมส้มเหรออย่าบอก เฮ้ยยัง สวย ใจเย็น โอ้โหอย่านะเว้ย โอ้โหนั่นไง อะไรวะ โอ้ยสวย big win โอ้ยแน่ๆ mega win มะเนี่ย ทองโอ้โห แม่งเริ่มทองมาไม่แจกกูหมุนธรรมดาไม่แจกโอ้โห mega win สามพันสองสี่สิบ โอ้โหเจ็ดพันแล้วทุกคน ว้าวเฮ้ย วันนี้แม่งมาทองอย่างเดียวเนี่ยดูดิ โอ้โห ใช้ได้รายนี้ ถ้าแถวแรกมาทองสัก สองสองอันนะเออแถวแรก ได้เยอะวันนี้แน่ เพราะวายแถวสามแม่งมาหมดเลย เอ้ยเอาไงทุกคน ผมว่าแบบนี้มันจะไม่พอนะ แต่มันล้างแค้นแค่นี้มันไม่ใช่เรื่อง ไป ร้อยยี่จัดให้มันไป ต้องอ่ะเอาให้ถึงหมื่นเลยถ้าขนาดนี้อะ ประทัดมา หยอดหยอดไปก่อน เฮ้ยส้มมาต้องมาละ โอ้โหเลยไป โอ้ พลาดเฉย โอ้เสียดายอะมี แต่เข้าอย่างน้อยเบ็ดร้อยยี่ฮะมันมันได้เยอะอยู่แล้วอ่ะ ริวริว ริวริวยังพูดถึงอะไร ช่องบินริวริวหรือเปล่า <laughs> โอ้ยไม่น่าเลยพูดไป มาไม่เป็นไร อ้าวสวยดีครับ เบ็ดร้อยยี่นะครับโอ้โห สองพันสี่ สวยจริง เฮ้ย วันนี้แม่งทองมาบ่อยจริง อันนี้ผมเล่นตอนเช้าทุกคน เฮ้ยมาเปล่า ยังยังยัง ยังไม่หยุดหลอกกูอีก โอ้ย ไอ้ เรื่อยๆใจเย็นทุกคน เล่นเกมแบบนี้ แต่ถ้าเสียก็เออไม่มีใครใจเย็นนะ อีกเงินเงินตัวเองอีก ลำบากเลยทีนี้ ไปเรื่อยๆครับ หาเปล่า อือหลอกให้เราไปอีก สำหรับใครที่คิดอยากจะเล่นก็ผมเตือนไว้นะทุกคนแนะนำเลยว่าอย่าอย่าแบบ อย่าเล่นจะดีกว่าเออ ถ้าคุณไม่อยากเสี่ยงนะแบกรับความเสี่ยง ที่ไม่รู้ว่ามัน จะได้หรือเสียอะไรยังไงต่อเมื่อไหร่อะ ก็แนะนำอยู่ว่าอย่าเล่นอย่าทำตามนะทุกคน ก็ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะเออ แค่ดูขำๆไป อย่าไปซีเรียส แค่ผมเครียดคนเดียวก็พอละ โอ้ ห้าพันละจากเจ็ดพันเมื่อกี้ เฮ้มาเปล่า อือ พอมันเริ่มทองมาแล้วมัน มันจะเป็นแบบนี้มันมันจะหลอกบ่อย แต่พอหลอกบ่อยสักพักเดี๋ยวมันมาแน่ เหมือนเหมือนเราเล่นหยอดหยอดให้มันก่อนอะ เพราะไอ้เกมนี้มันแจกหนักอยู่แล้วมันโอ้โหแจกทีแล้ว ถ้าเข้าคูณสิบแบบโอ้โห ไม่ต้องห่วงอะ โคตรเยอะบอกเลย แต่อันนี้รู้สึกว่า มันจะเป็นเหมือนรอบที่แล้วเปล่าเนี่ยโอ้ จาก เจ็ดพัน ทุกคนโอ้โหเหลือ สามพันสี่ ใช่ไหมเนี่ยโอ้ โอ้ไม่ อ้าวเอาอยู่ เฮ้ย พันสาม ทองใหม่เห็นไหม วันไหนมันจะมาก็คือแบบมาบ่อยมากไง อืมปาดไปนิดเดียว เฮ้ย เอ้ยสวยโอ้โห ในที่สุด ไม่กล้าวินต้องมาแบบนี้ นี่ไง สี่พันแปด รู้เรื่องครับ กลับมาได้คืนแล้วโอ้โห จากเหลือ สามพัน เมื่อกี้ เบ็ดเราหนักด้วยนะ มันเลยขึ้นมาแบบโอ้เยอะด้วย โอ้โหสวยสวย พอ หรือว่าไปต่อ เอาไงดี เอาหมื่นดีกว่าไหมเออ ไหนๆเอามาขนาดนี้ เรื่อยๆไม่หมื่นผมไม่เลิกโอ้โหนี่ไงทองอีกโอ้ยต่อเนื่องทุกคน เป็นไง <laughs> เอ้ยไม่กล้าวินไหมเนี่ยโอ้ยบิ๊กวินว่ะ สามพันหกนะ โอ้โห วันนี้ดวงมาทองจริง วันไหนมาแม่งมาแบบติดกันแบบเนี้ย โอ้โหหมื่นละ โอ้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดบาททุกคนตอนนี้ เอาไงดี ผมรู้สึกว่าการย้ำแค้นคราวนี้มัน มันจะดีอยู่นะเออมันต้องต่อละ ถ้าทองมันมาบ่อยขนาดนี้คือคุณคิดได้เลยว่า มันจะมาอีกชัวร์ จากประสบการณ์ มากกว่าสี่สิบปีของผม <laughs> เบื่อไรสัตว์ นี่ไงโอ้ เป็นไงทุกคน มาบ่อยก็มาบ่อยจริง โอ้โหมาแบบ ไม่ให้ตัวอื่นมาเลยใช่ไหมเนี่ย มาทุกครั้งโอ้ย โอ้แถวสามมาเมื่อกี้มันเยอะมากนะ โอ้ยพลาดแถวสามแถวเดียว ผมไม่ลุ้นเลยฮะตอนนี้ลุ้นแค่ทองอย่างเดียว ถ้ามาแบบเลื่อมทองด้วยคือพิมหาโหดเลย มาเบ็ดหนักขอขอเลื่อมเอ้ยโอ้โหทองอีกแล้ว โอ้โหเป็นไงวันนี้ ดวงมาทองครับ สบายอะโอ้ หมื่นสามทุกคน ริ้วริ้วดี เอ้ย เอ้ยมาเปล่า เอ้ยสวย เป็นไงจากที่รอมานาน ให้มันหลอกผมอืมจากที่ดูไปก็หลอกประมาณ สองถึงสี่ครั้งนะประมาณนี้ เออ ถ้าโดนหลอกมากกว่านี้ <laughs> คุณก็โง่แล้วคุณควรถอนเงินตัวเองออกแล้ว บอกตัวเองว่าเนี่ยกู <laughs> โอ้ เอ้ยใจเย็น ขอให้ดีอ่ะเอ้ยนี่แหละมา เอาหน่อยทองมา โอ้โหสองแถว โอเคถือว่าเยอะอยู่ เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห super mega win หกพันว่ะ โอ้โหขนาดมันขาดไปสองช่องแล้วเนี่ย มามาไม่เต็มลาย ไม่เป็นไรต่อหมื่นแปดแล้ว เอาไงดีสองหมื่นดีวะอะ สองหมื่นเดี๋ยวผมพอเลย อีกนิดเดียวอะมามามา ต้องขึ้นแล้วถ้ามันมาขนาดนี้ คือทองมาบ่อยมากนะมันมา ไอ้ที่ผมได้อะ วันนี้คือโอ้โหมีทอง มันให้มา <laughs> จริงๆผมไม่ได้เล่นนานนะนี่ กลับมาเล่นคือแบบโอ้โห เข้ามือชิบหาย ไหวบอด ไปสองหมื่นแล้วก็พอแล้วกัน อืม โอ้ไปถัดไป ใช้ได้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยอะไร ไม่มีอะไรลุ้นเลย เรื่องมาทีอ่ะ เห็นไหมทองแบบ เรื่อยๆอ่ะ หมื่นหกอ่าสองหมื่นก็พอละเออ สำหรับคนอื่นผมมาเตือนไว้นะ ถ้าได้แบบนี้ก็รีบถอนซะ อันนี้ผมจะมาล้างแค้นมันนี่ไง โอ้โห เลื่อมมาละ อืม เป็นไงให้มันหลอกไป สักนิดนึง แล้วมันจะกลับมาแบบนี้ทุกคน โอ้โห หนักๆเลยไหม สองว่าป่าเนี่ยไหม โอ้ย อันนี้ประทัดขอเว้นละกัน ไม่อยากได้วะ แม่งน้อย มันได้มันก็ได้อยู่แต่ได้น้อย โอ้โห มาต่อเนื่องไง โอ้ ไอ้เหี้ย แล้วมาไม่ ขาดไปช่องเดียวอีก โอ้โห ถ้ามาเอามาให้หมดเลย มาทำไมวะแบบนี้ โอ้ พลาดเฉย สองรอบแล้วพี่ ที่มันเริ่มทองมา โอ้โห วายทองมาอย่างดีอะ โอ้ย เสียดายอะ เริ่มมาอย่างดีอะ แต่มัน มันไม่เข้าอะ ใจเย็นครับ อย่าหัวร้อน ทุกเกมมีความเสี่ยง <laughs> ยังแต่ผมยังไม่หยุดนะ สักสองหมื่นนะ เอ้ย มาเปล่า เอ้ย ในที่สุด โอ้โห แม่งมามาบ่อยมากอะ ลองหยอดให้มันแบ็ค สักหน่อยอะ เออ ดูดิ เป็น อืม โอ้ย เมื่อกี้นึกว่าสองปะป่ามาแถวกลาง เกือบแล้ว โอ้โห เอ้ย อ้าว ให้อภัยกันไป ถือว่ามาทุกลาย ทุกแถวเอาวายเข้า เท่าไหร่อ่ะ สามพันหก โอ้ย มันได้น้อยนะทุกคน โอ้ หมื่นแปดละ อ่ะ สองหมื่นนะ เล่นต่อยหน่อย เพิ่มเลย เบ็ดหนักใส่มันละ เฮ้ย โอ้โห ผมว่าเบ็ดสองร้อยถ้าทองเข้านี่ โอ้ย พูดถึงแล้วมีให้เสียว ถ้าทองเข้าผมว่ามัน ถึงสองหมื่นแน่นอน เอ้ย มาเปล่า ยัง น่าจะหลอกเราเหมือนเดิมอะ <laughs> ว้า แต่เราปล่อยมันหลอกบ่อยอะ เดี๋ยวใหญ่กลัวเอาคืน เดี๋ยว วันนี้จะเอาให้มันเละเลย ไอ้วัวชิบหาย แสบเลยโอ้ย โอ้โหทองมาเอ้ยเอาเรือมาอยู่เอาว่า เอาว่าเบ็ดสองร้อยด้วย มาโอ้โหส้มเกือบละ แล้วถ้าเข้าเมื่อกี้ไม่เข้าลายเดียวด้วย ไม่เอาไม่เอาเอาเนี่ย เออ เหี้ยเมื่อกี้มันได้น้อยชิบหาย เอาสองหมื่นผมพอนะมาเปล่า โอ้โหถุงเงิน โอ้โห ไปกี่วะโอ้โหคูณสิบไหมมาทุกลาย โอ้โห big win mega win ไป ว้าว โอ้โห ไหลยาว โอ้โห super mega win ไหลยาว พอละถึงเป้าละโอ้โหพอเลย โอ้โหสี่หมื่น โอ้โหแม่เจ้า โอ้โห โอ้สี่หมื่นเลยโอ้มาทุกลาย bet bet ผมสองร้อยไง โอ้โหเอาวะ <laughs> โอ้โหล้างแค้นสะใจมากรอบนี้ โอ้ย โอเคตอนนี้ก็ได้ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบบาทนะทุกคน อ่ะ วันนี้ก็หอมปากหอมคอแล้ว ถือว่าสะใจมากนะ กับวัวทองแก้มือแก้แค้นมารอบนี้ โอเคไว้ ไว้ผมไปใช้เงินก่อนนะเอาเงินไปใช้ก่อนโอ้โห เสียมันเยอะมากไง โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ก็ฝากไว้ด้วยนะใครไม่อยากเสียไม่อยากอะไรก็อย่าเอาเงินตัวเองมาเล่นนะมัน แค่ดูเพื่อความบันเทิงแค่นี้ก็พอละโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไปละครับ